สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจัดส่งพัสดุให้ลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะใช้เครื่องปริ้นเล็กเจ้าหมีน้อยค่ะ ใครที่ใช้เครื่องปริ้นเล็กเจ้าหมีน้อยแบบนี้แล้ว ปริ้นใบแปะหน้าได้ ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ บางครั้งเราก็ได้แต่ คิว อาร์ Code เลขพัสดุและชื่อที่อยู่ผู้ส่งค่ะ ชื่อที่อยู่ผู้รับไม่มีค่ะ แบบนี้เรียกว่าปริ้นได้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ เราก็มาดูวิธีการแก้ไขอย่างแรกของเรากันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำกระดาษนำมาม้วนให้แน่นก่อนค่ะ เขาก็จะชอบเกิดปัญหาในช่วงกระดาษใกล้หมดหลอดแบบนี้ค่ะ เมื่อกระดาษไม่แน่นค่ะ การปริ้นก็จะทำให้ปริ้นข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วเรามาดูการแก้ไขอีกหนึ่งอย่างค่ะ ให้เรานำสำลีมาเช็ดที่แป้นพิมพ์ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าการใช้สำลีเช็ดก็ยิ่งทำให้มีขุยติดอยู่ที่แป้นพิมพ์ ถ้าเราใช้มือเช็ดอย่างเดียว ก็น่าจะสะดวกสะอาดมากกว่าค่ะทุกคน อย่างที่สามค่ะ เดี๋ยวเราลองกดปริ้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้ให้เราใช้สองมือค่ะ ช่วยพยุงเขาขึ้นมาค่ะ ช่วยพยุงให้เขาได้มีแรงโน้มถ่วงค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ คิว อาร์ Code เลขพัสดุ ชื่อ ที่อยู่ผู้ส่ง และชื่อที่อยู่ผู้รับแบบครบสมบูรณ์เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองปริ้นใหม่ค่ะ ถ้าเราไม่ใช้มือช่วยพยุงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นในช่วงที่กระดาษหลวมค่ะ กระดาษใกล้หมดหลอดนะคะ แล้วเราลองปริ้นใหม่ค่ะ แล้วใช้มือช่วยพยุงทั้งสองข้างดึงเขาขึ้นมาแบบเบาๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์เลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการแก้ไขแบบใช้มือช่วยพยุง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แก้ไขแบบง่ายๆ แล้วก็ได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาใช้เครื่องปริ้นเล็กเจ้าหมีน้อยแบบนี้ แล้วปริ้นใบแปะหน้าได้ข้อมูลไม่ครบสมบูรณ์ ก็ลองนำวิธีนี้นำไปใช้ดูกันค่ะ